ส่วนที่เอ่อถ่ายในโบสถ์นะครับ ก็คือถ่ายที่โบสถ์วัดนกนะครับ ก็คือจะมีปัญหาทางเรื่องการทำสี แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือโบสถ์เนี่ยจะไม่มีลาย อ่าพวกตรงกำแพงโบสถ์อะไรพวกเนี้ยคือเราจะไม่มีลายเลย ทีนี้ก็คือขั้นตอนความยากของมันก็คือเราต้องทำสติกเกอร์ขึ้นมาเพื่อไปติดนะครับ แล้วก็คือลวดลายที่ทำเนี่ยมันจะต้องเอ่อเป็นลวดลายโบราณนะครับ แล้วก็ต้องทำสีให้กลืนเหมือนประมาณว่ามันเป็นเศษอิฐที่หลุดร่อนแล้ว ก็คือจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นสมบูรณ์ทั้งแผ่นที่ที่ติดมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับทีม art เพราะว่าทั้งเรื่องทำสีแล้วก็เอ่อเรื่องที่จะต้องทำให้ลายเหมือนลายอิฐลายแตกหลุดร่อนอะไรพวกเนี้ยจะเป็นเรื่องที่ยากมากอ่าส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นพื้นที่ที่มีจำกัด แล้วก็พื้นที่ที่เอ่อไม่เอื้ออำนวยเอ่อ ในการ เรียกว่าในการเซตนะคะ เพราะว่าเอ่อบางพื้นที่เนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็โยกย้ายอะไรบ้างเล็กน้อย ซึ่งให้มันเอ่อเข้าคอนเซปต์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม